ย่างเข้าเดือนห้า น้ำตา แห้งแห้งคอ ฟ้าแห้ง นางฮิรอน แห้งแล้ง ต้นหญ้าขบเขียว ก็พลันแห้งเหี่ยว กอบแดง เหมือนหน้า แล้ง หัวใจแห้ง ลืม อ้าว นี่ トンボ。トンボ飛んでる。トンボ、トンボ。แมลงปอบินแล้วเพื่อนๆ โอ้โห ปกติแมลงปอ เอ๊ะ ทำไมไวอย่างนี้นะ เพิ่งจะเดือน อะไรเนี่ย เอ๊ะ เพิ่งย่างเข้าสิงหาเองเนาะ ทำไมนี่ เอา ワンちゃん来た、ワンちゃん来た。ワンちゃん来たよ。ワンちゃん来たよ。ไปทางนี้นะ ไปทางนี้นะ ワンちゃん来てるか。おはようございます。 <laughs> ワンワンワン。ワンちゃん、ワンちゃん。ワンちゃん、ワンちゃん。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 あ、ワンちゃん来てるね。あ、ノン。ワンワン。ワンワン。おー、犬散歩。ワンちゃん。โอ้ยยังไม่มีแดดเลยดีดีดี ยังไม่มีแดดเลย นี่เพิ่งจะ6 โมง 7 โมงกว่าๆเองนะ หรือว่าวันนี้ไม่มีแดดนะ แต่เมื่อวานก็เหมือนกันนะ เช้าจน9 โมงอ่ะ เช้า9 โมงเช้า9 โมงกว่าๆก็ยังไม่มีแดด จะเพิ่งจะมีแดด บ่ายโมงมั้งบ่ายโมงกว่าๆบ่ายสองเนี่ย แดดจ้าเลย ตอนนี้ค่อยอากาศร้อนซาลงบ้างแล้ว ดูจังหวัดอื่นเขาฝนตกนะคะน้ำท่วมนะคะ ฝนตกน้ำท่วมนะบ้านเรือนมีแต่ โอ้ยมีแต่ขี้ตมขี้ตมเข้าบ้าน โอ้ยลมเย็นสบาย โอ้ย นานๆออกมาทีซื้อของมาต้มไว้โอ้ยนั่น ไม่ได้ออกมานะคะร้อนนะคะเดี๋ยวเป็นลมนะ เป็นลมหน้ามืดตาลายนะคะ ยิ่งความดันโลหิตสูงอีกโอ้ย โอ้ย บรรยากาศแบบนี้ก็ดีนะ เอ้ย เหมือนบ้านนอกคอกนาเราเนาะ นั่น เอากระต๊อบมา ยกกระต๊อบ มาอยู่บ้านกระต๊อบเย็นสบายนะ โอ้เดี๋ยวก็ยาวไปแล้วขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ โอ้ย